ที่นี่ตลาดคลองถมนะคะ ทุกวันพุธที่หน้าการอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะลำดับที่1หรือยาเม็ดที่1นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่มีอาการไม่สบายนะคะ สามารถปรับสมดุลถอนพิษร้อนนะคะ ด้วยน้ำถ่าน3พลังนะคะ แล้วก็มีน้ำนมนะคะ โปรตีนสะอาดอ๋อวันนี้ไม่ใช่น้ำนมค่ะ วันนี้จะเป็นซุปถั่วนะคะ นี่ค่ะ ซุปถั่วเขียวชัยยาแล้วก็ฟักนะคะ ช่วยปรับสมดุลในเรื่องของการ มีอาการร้อนเกิน ไม่ว่าจะเป็นภาวะของการผดผื่นตามตัวนะคะ หรือว่าแผลพุพองนะคะ ทานดีค่ะ กับข้าววันนี้จะเป็นแกงฟักนะคะ แกงฟักใส่กะทินะคะกะทิรสไม่เข้มข้นไม่มันมากนะคะ แล้วก็จะมี ข้าวต้มยาคูนะคะโรยเกลือ แล้วก็จะมีผักต้มผักลวกนะคะ ผักต้มวันนี้ก็จะมี ฟักอ่อนนะคะแล้วก็จะมียอดชายายอดมะรุมนะคะ พี่น้องท่านใดนี้มีข้าวซ้อมมือนะคะ พี่น้องท่านใดสนใจนะคะอ๋อมีน้ำพริกนะคะน้ำพริกถั่วนะคะ เชิญนะคะ เชิญพี่น้องมารับบริการ แล้วก็วิธีการดูแลสุขสำนึกดีมีใจไร้ทุกท่านค่ะ วันนี้วันพุธนะคะที่ 5 กรกฎาคม 2566 ค่ะ วันนี้เรามีนัดที่ตลาดคลองถมนะคะ ตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้ ทุกวันพุธณที่ว่าการอำเภอท่าตูมนะคะ กับข้าววันนี้นะคะเราจะมี น้ำพริกถั่วนะคะ น้ำพริกเป็นน้ำพริกแห้งเหมือนน้ำพริกที่เหมือนน้ำพริกนรกอะค่ะ แต่เราทำจากถั่วนะคะ เพิ่มกากใยอาหารนะคะ แล้วก็มีฟักพริกเย็นต้ม ยอดมะรุมแล้วก็ยอดไชยานะคะ แล้วก็มี แกงนะคะ แกงฟักฤดูกาลนี้นะคะ หน้าฝน ฟักนะคะ ออกดีมากค่ะ ผักไร้สารพิษนะคะ แกงฟักนะคะ ราดฉ่ำๆไปเลยนะคะ ใส่ใบ ก้านตรงนะคะ ค่ะ10 บาทเชิญนะคะพี่น้อง อาหารเพื่อสุขภาพนะคะ วันนี้เจอกันที่ตลาดคลองถมค่ะ
อร่อยค่ะ อร่อยมากมากเลยล่ะวันนี้ อร่อยจริงๆ คนทำอร่อยอร่อย
โอ้ย ทำให้ทานให้ได้ประโยชน์นะคะหน้าซุปถั่ว วันนี้ผสมฟัก เขียวไปด้วย ลดความร้อนในร่างกาย ลดผื่นคันนะคะ ขอบคุณที่ได้ประโยชน์นะคะ
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't?